สวัสดีแฟนๆชาว StarClub ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยจะเจอหน้าผมครับกับ วี เจ วินอัครรัตน์ชัวสิริสุสกุลครับ วันนี้เนี่ยวินต้องมีเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงฮอตๆมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้นะครับวินก็พาเพื่อนๆอยู่ที่ Garden City Polo ครับ มาอยู่กับเบื้องหลังกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงถามใจตัวเองของหนุ่ม Zen The Star ครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น วิ่งตามวินมาครับ
ต้องเป็นความลับที่เก็บไว้ข้างใน กลัวพูดไปเธอจะไม่ฟัง แล้วจะทิ้งฉันให้เหงาคนเดียวโดยไม่มีใคร
และตอนนี้นะครับวินก็อยู่กับนางเอกคนสวยของเรานะครับนางเอกคนนี้เนี่ยเราเคยเจอกันมาแล้วนะฮะใน MV เพลงปากเก่งของเก่ง The Star ครับแต่วันนี้เนี่ยเขามาเป็นนางเอกของ Zen The Star ครับกับเพลงถามใจตัวเองครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บแหมเป็นไงบ้างครับกอล์ฟวันนี้
อ่าสบายดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะเนี่ย
อื้อหือเจอที่ไรหัวใจผมเต้นตลอดเลยนะเนี่ย
จริงเหรอทำไมอ่ะ
คนน่ารักไงอยู่ใกล้ๆไม่ได้
โอ้นะอ่ะ
อ่ะฮะเป็นไงบ้างครับเนื้อเรื่องใน MV เล่นเป็นอะไรครับ
ก็เล่นเป็นแบบเออคนมีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วก็แบบทะเลาะกับแฟนบ่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ Zen เนี่ยค่ะ เพื่อนข้างห้องมาคอยดูแล take care อะไรอย่างนี้
อือหือเรียกว่ารักข้างห้องกันเลย
ใช่แล้วนี่แหละ
มีซีนไหนที่ประทับใจไหมครับ
บอกไม่ได้ต้องอุบไว้ก่อน
โอ
นี้่ ถ้าอยากรู้ต้องแบบรอแบบดู
ย
MV เต็มๆอืม
อืมแล้วตอนนี้นี่ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้นะคะก็ก็เป็นดีเจอยู่ค่ะใช่แล้ว
จริงเหรอ เฮ้ยที่ไหนที่ไหน
ที่ปิงเก้าแปด เอฟ เอ็ม ค่ะอืม
อ๋อ เจ๋งเจ๋งเจ๋งครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ ให้น้องก๊อฟเนี่ยฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะยังไงเพื่อนๆชาว StarClub นะคะ ก็อย่าลืมดู MV เพลงนี้ด้วยนะคะ ถามใจตัวเองค่ะ ให้กำลังใจกับก็ให้กำลังใจ Zen กันด้วยนะคะ ถ้าอยากให้กำลังใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ กดไปเลยดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้านะคะ แล้วก็โทรออกด้วย
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องก๊อฟมากครับ ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ต้องเป็นความลับที่เก็บไว้ข้างใน กลัวพูดไปเธอจะไม่ฟัง แล้วจะทิ้งฉันให้เหงาคนเดียวโดยไม่มีใคร ถ้าเธอนั้นได้รับรู้ว่าใจของฉัน รักเธอมากเพียงไหนเธอจะเห็นใจ ยอมรักฉันไหมถามใจตัวเอง
และตอนนี้นะครับวินนิวกับเพกหนุ่มหล่อที่สุดครับ เพราะว่าเขาหล่อเสถียรครับกับหนุ่ม Zen The Star ครับ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า Zen จะยังไม่ถามใจตัวเองครับ Zen ถามใจตัวเองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมเล่นตั้งหลักไม่ทันเลยนะ
สวัสดีครับ อ่า
เป็นไงบ้างครับวันนี้กับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ครับ
ครับผมก็วันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอถามใจตัวเองนั่นเองนะครับซิงเกิลที่สามก็
อ่ะฮะ ครับ
สนุกมาก
ครับ
คือตอนเช้าๆเราก็มาแล้วก็ยังไม่รู้ว่านาย MV เป็นใครอะไรอย่างงี้
อ่ะฮะ
มาถึงก็เห็นพี่ก๊อฟนั่งกินโจ๊กอยู่
เราก็เลยไปขอกินด้วยเลย
เราก็เราก็หิวข้าวไง เราก็มาเราก็ไปนั่งกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทักทายว่าอย่างนั้นอย่างงี้
ครับ เนื้อหาในเพลงถามใจตัวเอง
ก็สำหรับเนื้อหาก็จะเป็นเหมือนกับว่าอยู่อพาร์ตเมนต์ติดกันอ่าพระเอกกับนางเอกอยู่ติดกันแล้วก็แบบเราก็แอบชอบเขาอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
แต่ว่าเขาก็แบบมีแฟนอยู่แล้ว
อืม ครับ
อืมแล้วก็ต้องเหมือนกับว่าคอยแบบเป็นเป็นเหมือนกับคอยให้กำลังใจดูแลอะไรเงี้ยมีขยะไว้อยู่หน้าห้องเขาแล้วก็เอาไปทิ้งให้เขา
อืม ครับ อืม
รดน้ำต้นไม้ข้างห้องให้เขาอะไรเงี้ยครับแบบเป็นแบบ
ครับ
คอยดูแลอืม
อ่ะฮะ เรียกว่าเอาชีวิตจริง Zen มาเล่นเลย
โอ้โห ก็มีนิดนึงที่เราแบบชอบชอบ take care คนอื่นอะไรเงี้ยเราก็แบบเออก็โอเคสนุกดีครับ
อ่ะฮะ ครับ ได้ข่าวนะครับว่าเพลงนี้เนี่ยได้ Exclusive Producer มาจริงๆกับ
อืม
พีทพลเป็นยังไงบ้างครับได้ร่วมงานกับพี่พีท
ใช่ครับผม ก็อย่างแรกคือดีใจมากดีใจมากกับเพลงนี้คือตอนแรกเนี่ยเราก็แบบรู้มาว่าเออพี่พีทเนี่ยจะแต่งเพลงเออเขาแต่งเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพี่พีทครับไปออนพีทออนพีท
ครับ อืม อ่า
แต่งเพลงให้ Zen หน่อยได้ไหมหนึ่งเพลงอะไรอย่างงี้พี่พีทก็แบบ
ครับ อืม
เดี๋ยวพี่ดูก่อนอะไรอย่างงี้ประมาณสองวันพี่พีทมาเลยครับเอาเพลงมาให้ฟังเลย แล้วแบบเฮ้ยพี่พีทเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วดีใจมากคือตอนแรกก็แบบซ้อมร้องแบบเห่อะมากพี่เขาเป็นคนร้องไกลไงครับ
ครับ ครับ
เราก็เหมือนกับว่าโอ้โหต้นฉบับทำมาดีมากอะไรอย่างงี้ต้นฉบับ
<laughs> แล้วเราล่ะอะไร
แล้วเราก็แบบเราก็ยังแบบร้องยังไม่ได้เท่าพี่เขาอะไรเงี้ยพี่เขาก็บอกว่าให้แบบร้องให้มันแบบโปร่งๆสว่างๆเข้าไว้คือไม่จำเป็นต้องเหมือนพี่เขาหรอกอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับพูดถึงเรื่องการแต่งตัวในอัลบั้มนี้หน่อย Lit and Zen เรารู้ๆกันอยู่แล้วว่า Zen เนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้โหแฟชั่นแน่นอนแต่ลิทนี่ก็จะแบบโอไปหน่อย
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าไปออกงานอะไรเงี้ยถ้าเวลาได้ออกคู่กันเนี่ยเราก็จะพยายามที่จัดชุดให้มันคล้ายๆกัน
ครับ match กัน
อ่าให้มัน match กัน
และเพลงถามใจตัวเองเนี่ยเรามีเซตลิทเนี่ยมา featuring บ้างไหมครับ
ถามใจตัวเองยังเป็นเพลงเพลงเดี่ยวของ Zen ครับแต่เพลงที่ลิทมา
อืมครับ
featuring ก็จะเป็นเพลงหน้าเธอรบกวนอืม
อืมเพราะว่า Zen ก็ไป featuring เพลงลิทมาแล้วเพลงเพียงใช่ไหม
ใช่เพลงเที่ยงนั่นเองครับ
อันนะ
ที่เพิ่งถ่าย MV ไป
ครับตอนนี้นะครับอยากให้ Zen เนี่ยฝากผลงานกับแฟนๆชาว StarClub หน่อยครับ
ครับผมก็ต้องขอฝากด้วยแล้วกันนะครับกับอัลบั้ม Rit and Zen นะครับอัลบั้มนี้นะครับ Zen และ Rit ตั้งใจมากนะครับและอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆจากพวกเราทั้งสองคนนะครับและใครที่ชอบเพลงของ Rit และ Zen นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้านะครับพวกเราไปสนุกกันต่อกับรายการ StarClub คลับสนุกของคนรักดาวครับ